สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Victory Mom นะคะ กับพัทยาแมคกินทอชค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมชมรายการนี้นะคะ คุณผู้ชมจะได้รู้ถึงการเตรียมความพร้อม ลำดับขั้นตอนแล้วก็ความสำคัญของการตั้งครรภ์อย่างมีคุณภาพค่ะ และแน่นอนหัวข้อเราจะเป็นเกี่ยวกับอะไรในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมละครกันก่อน และเรากลับมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญและแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ไปชมละครเลยค่ะ
การฝากครรภ์เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ลองไปดูกันว่าทำไมต้องฝากครรภ์
พาหน่อยไปฝากครรภ์โรงพยาบาลไหนดีนะ
เขาหาที่ฝากครรภ์
แต่จริงๆแล้ว หน่อยก็เพิ่งท้องได้แค่สี่เดือนเองนะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อีกอย่างหน่อยก็ดูแข็งแรงดี ไว้ไปคลอดทีเดียวเลยแล้วกัน
เฮ้ยนั่นมันพุงพ่อไม่ได้ท้อง
นี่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  ฉันไม่ได้ท้องนู่นเมียแกอยู่นู่น
อุ้ย
นี่แกพูดยังกับแกจบหมอมาเนี่ย
คิดคิดดูแล้วอ่ะไม่ต้องฝากครรภ์อ่ะก็ประหยัดดีเหมือนกันนะไปหาหมอหลายรอบอ่ะเสียเงินเยอะไหนต้องจ่ายค่านู่นค่านี่อีก
เออแล้วนี่แกไม่อยากรู้เหรอว่าลูกแกน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เออนั่นน่ะสิ
อืมเดี๋ยวผมถามลูกเอาก็ได้พ่อ
ฮะยังไง
ลูกลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอะลูก
ผู้หญิงค่ะ
อ๋อแม่อยากได้ลูกผู้หญิง
อืมแต่พ่ออยากได้ผู้ชายนะ
พ่ออยากได้ลูกผู้ชาย
ผู้หญิงดีกว่าค่ะ
แม่อยากได้ผู้หญิง
อืมผู้ชายดีกว่าลูก
พ่ออยากได้ผู้ชาย
ผู้หญิงดีกว่า
อ้าวเฮ้ยทำไมลูกเสียงเปลี่ยนื
อ มผู้ชายดีกว่า
นั่นไง
ก็ฉันบอกว่าผู้หญิงไง
ทะเลาะกันแล้ว
ผู้ชายผมอยากได้ผู้ชาย
ผู้หญิง
นี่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 เอาเวลาทะเลาะกันน่ะพากันไปฝากครรภ์ดีกว่าไหม
ผู้ชาย
เออนั่นน่ะสิครับ
เดี๋ยวค่อยไปหาทีเดียวตอนใกล้คลอดเลยพ่อ
แล้วนี่ตกลงแกจะไม่ไปฝากครรภ์ใช่ไหม
อืม
งั้นเดี๋ยวฉันพาหมอมาหาแกเอง
หืม
สุดยอดคุณพ่อเลยต้องอย่างนี้ครับ พ่อพาหมอมารับฝากครรภ์ถึงบ้านเลยเหรอครับแหมสุดยอดเลย
นั่นไงหมอมาแล้ว
สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
คุณ
หมอ
ค่ะ
หมอมาถึงบ้านจริงๆด้วยแหมโอ้โหหมอไหว้สวยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าหมอเอ่อนี่ลูกสะใภ้ผมครับ
เนี่ย ลักษณะคุณหมอจะเก่งมากนะครับเนี่ย
ที่ฝากชีวิตไว้นะครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ หมอเนี่ยพลิกชีวิตคนมาเยอะแล้ว
โอ้โห
งั้นหมอขอตรวจเลยแล้วกันนะคะ
ถ้าจะเก่งจริงๆอืมเฮ้ย เอออะ
อือหือ เคสนี้สบายมาก
ยังไง
งั้นเดี๋ยวหมอไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ
สงสัยจะเป็นวิธีตรวจครรภ์แบบใหม่นะครับเนี่ย
หมอของพ่อเนี่ยเก่งนะแค่จับหน่อยพลิกซ้ายพลิกขวาโอ้วินิจฉัยได้แล้วอ่ะ
เพื่อนฉันแนะนำมา <laughs> ต้องเก่งอยู่แล้ว
เอาหมอไปเอาเครื่องมืออะไรมาครับเนี่ย
อืม เดี๋ยวหมอขอทำการรักษาเลยแล้วกันนะ
เริ่มเลยเหรอครับ
อืม เคสนี้ไม่ยาก หมอว่าหน้าผากเนี่ย ต้องเอาออกหน่อยนึงเนาะ
เขียนหน้าผากดีครับเด็กเกิดมาจะได้มีหน้าผากสวยๆครับ
อืม นี่ ส่วนหางตาเนี่ย ต้องยกออกนิดนึง
ใช่ เกิดมานี่ตานี่ยกสวยเลย
ยกขึ้นอย่างนี้ อืม จมูกนะ ต้องตัดปีกหน่อย
ดีครับ จมูกครับ ตอนโตจะได้ไม่ต้องทำครับ
อืม ส่วนปากนะ ต้องเอาเพิ่มอีก
ปากด้วย โอ้โห เต็มหน้าแล้วครับหมอ หมอครับ เต็มหน้าแล้วครับ
อืม perfect งั้นเดี๋ยวหมอไปเอาอุปกรณ์เพิ่มก่อนนะ
ฮะ perfect ด้วย มีอุปกรณ์มาเพิ่มอีกแล้วครับ เฮ้ย ยังไงครับเนี่ย เฮ้ย เว้ย โอ้โห เต็มหน้าเลย
หมอพร้อมผ่าตัดแล้วค่ะ
จะผ่าอะไรครับเนี่ย เขาแค่จะฝากครรภ์นะหมอ
หนูเพิ่งท้องได้สี่เดือนจะผ่าคลอดแล้วเหรอคะ
ผ่าคลอดอะไร ฉันจะผ่าหน้าให้ใหม่
อะ
ฮะ
แล้วนี่ไม่ใช่หมอฝากครรภ์เหรอเนี่ย
หมออะไรครับเนี่ย
หมอสัน หมอศัลยกรรม
หมอศัลยกรรมว่าแล้วมีวาดหน้าจัดองค์ประกอบด้วย
นี่หน่อยค่ะ ไม่ใช่แต๋ว พี่แต๋วอ่ะอยู่ข้างบ้านนู่น
อ่ะแล้วทางนี้เขาชื่อหน่อยไม่ได้ชื่อแต๋วผิดบ้านแล้วล่ะครับคุณหมอ
เขียนหน้าผิดคนด้วย โอ๊ย ไปดีกว่า ถ้าอยากผ่าบอกหมอนะเดี๋ยวหมอผ่าให้
ไปแนบเลย ผิดหมอ ผิดบ้านผิดคนด้วยผิดเต็มเต็มเลยเอาไปแล้วด้วยโอ้โห อย่าร้องเลยไม่รู้ว่าจะเสียใจเพราะว่าไม่ได้ฝากครรภ์หรือว่าไม่ได้ทำหน้าดี
หลังจากดูละครแล้วนะคะคิดว่าคงจะต้องขอขอถามกับผู้เชี่ยวชาญน่าจะปลอดภัยและดีที่สุดนะคะวันนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับอาจารย์นายแพทย์วีรพัฒน์สมชิดค่ะสาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดนะคะภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาและน้องหนูเล็กค่ะภัทรวดีปิ่นทองสวัสดีทั้งสอง
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ สวัสดีครับ
ดูจากละครแล้ว คิดว่ายังไงฮะคุณหมอคะคือหมอสัน
คือ
กับหมอสู
อืม
มันใกล้ๆกันไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ใกล้กันเลยครับผมโอเค
ไม่ คนละเรื่องเดียวกัน
<laughs> คนละเรื่องกันเลยนะครับผม
เออ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาทำละครออกมาก็อยากจะให้คุณผู้ชมและพวกเราทุกคนได้เข้าใจถึงการความสำคัญของการฝากครรภ์มันสำคัญยังไงคะคุณหมอ
อืม
ผมว่าโดยเฉพาะผู้หญิงคนแรกท้องแรกเลยเนี่ยทุกคนต้องตื่นเต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ใช่
ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยในอีก แปดถึงเก้า เดือนข้างหน้าเราต้องเผชิญกับอะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็การคลอดมันจะเป็นยังไงมันน่ากลัวหรือเปล่ากระบวนการฝากครรภ์หรือว่าในในแต่ละโรงพยาบาลที่มีการฝากครรภ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันก็สำคัญเลยคือเราจะให้ความรู้นะครับผมแล้วก็เตรียมตัวคุณแม่ทุกๆคนที่มาฝากครรภ์นะครับแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็ ตรวจดูว่าการตั้งครรภ์ของเขาเนี่ยมีความเสี่ยงหรือว่ามีอะไรที่น่ากังวลบ้างนะครับผมเพราะว่าถ้าเราตรวจเจอได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราฝากครรภ์กันอย่างดีมีคุณภาพ
อืม ค่ะ อืม
การคลอดหลังคลอดแล้วก็ตลอดระยะเวลาในการเลี้ยงดูถัดไปเนี่ยมันก็จะมีผลดีตามไปเรื่อยๆนะครับผม
เมื่อกี้ได้ยินคุณหมอพูดว่าฝากครรภ์คุณภาพหนูอยากรู้เลยค่ะว่า
อืม
ครับ
ฝากครรภ์คุณภาพเนี่ยมันประมาณไหนยังไงอะคะ
อืมจริงๆการฝากครรภ์คุณภาพเนี่ยนะครับผมอย่างแรกเลยเราต้องเริ่มดูตั้งแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หญิงคนนึงเนี่ยตั้งครรภ์หรือว่าตรวจปัสสาวะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พบว่าตั้งครรภ์ประจำเดือนขาดก็ควรที่จะรีบมาฝากครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์ก่อนสิบสองสัปดาห์นะครับผม
อืม
อ๋อ
แล้ว
อันนี้คือเรียกว่าครรภ์ฝากครรภ์คุณภาพ
ค่ะ
ใช่
มาแต่เนิ่นๆเลยเมื่อรู้ตัว
อ่าเมื่อรู้ตัวคือมาเลยแต่ถ้าแต่บางคนนะหมอที่แบบเหมือนเหมือนรู้แล้วว่าท้องแต่ยังไม่ไปฝากก็แบบผ่านไปสักสามเดือนถึงจะไปฝากแบบนี้อะคะมันมีคุณภาพไหมคะ
ใช่ครับผม อืม ครับผม คือจริงๆความว่าคุณภาพเนี่ยนอกจากจะมามาเร็วแล้วด้วยเนี่ยก็คือควรที่จะมาตรวจอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็
อืม
มีการประเมินสุขสุขภาพแล้วก็ทั้งทั้งด้านทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยนะครับผม
ค่ะ อืมคือสามีก็ต้อง
อืม
support ภรรยาด้วยถูกไหมถ้าเป็นไปได้อยากให้มาทุกครั้ง
ใช่
ใช่ครับผม
นะคะจะได้มาฟังแล้วก็คุณหมอก็จะได้ให้ความรู้ว่าอ่าขั้นตอนต่อไปจะยังไง step ต่อไปครั้งหน้าที่จะมาพบกันจะเจอกับอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ครับ
อืมค่ะเหมือนเหมือนตอนที่หนูท้องครั้งแรกค่ะหนูก็ตื่นเต้นมากแล้วหนูก็กลัวมากนะคะหนูไม่รู้แบบไม่รู้ว่าเขาจะตรวจอะไรเขาจะทำอะไรหนูไหมอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
มันกังวลไปหมดเลย
ครับ
อืม
ซึ่งผ่านมาสามปีแล้วลืมไปแล้วนะคะว่าถ้าหากว่าเราท้องอีกเขาต้องตรวจอะไรบ้างคะคุณหมอ
ผม ใช่
จริงจริงเหมือนที่บางคนนะเขาก็จะมีบอกว่าฉันจะไม่ท้องแล้วฉันเจ็บมากฉันเจ็บมากตอนคลอด
ครับ
อ๋อ
เจ็บมากแต่ผ่านไปอ้าวท้องอีกแล้วเออ
ใช่
ครับ
เขาตรวจอะไรบ้างคะคุณหมอ
ครับผมจริงๆในตอนที่ทุกคนมาฝากครรภ์เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยเราจะซักประวัติก่อนเป็นอย่างแรกนะ
ค่ะ
อืม
ครับว่าโอเคประจำเดือนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับผมเพราะว่าเราก็จะใช้ประวัติตรงเนี้ยคะเนหรือคาดคะเนเรื่องของอายุครรภ์หรือว่ากำหนดคลอดนะครับรวมไปถึงโรคประจำตัวต่างๆนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ประวัติการใช้ยา ว่ามียาอะไรทานอยู่เป็นประจำบ้างนะครับผม
อืม
อืมมีโรคประจำตัว
ในครอบครัวนั้น มีมีโรคประจำครอบครัวอะไรบ้างที่เป็นโรคทางพันธุกรรม
ค่ะ
อ๋
นะครับ
อ๋อก็สำคัญนะ
อ ใช่สำคัญมาก
ใช่ครับผม
คุณหมอคะถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติว่าแบบหลายคนที่ตั้งครรภ์
ครับ
แต่ลืมลืมว่าแบบเมนเอ่อประจำเดือนหยุดเมื่อไหร่เงี้ยมันมีผลต่อลูกไหมคะ
อืม เอ่อไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลักๆเนี่ยการประเมินเรื่องของอายุครรภ์หรือว่าประเมินขนาดตัวเด็กหรือกำหนดคลอดเนี่ยเราก็มีหลายๆวิธีนะครับการ
อ่า อ๋อ
อืม
ใช้ประวัติจากประจำเดือนครั้งสุดท้ายเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งแต่ว่าในบางคนที่จำไม่ได้ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมออยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับผมพวกนี้เราก็จะใช้การตรวจอัลตราซาวด์หรือการตรวจคลื่นเสียงความถี่สูงเนี่ยนะครับวัดขนาดของตัวน้องเขาแล้วก็คิดออกมาเป็นกำหนดคลอดแล้วก็อายุครรภ์
อืม อ๋อ โอ
โอ้โหเทคโนโลยีสมัยนี้ก็ค่อนข้างแยบยลแต่ว่าดีอะเนาะไปในทิศทางที่ดี
้ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากในการมาฝากครรภ์กับคุณหมอเพราะว่าจะได้ติดตาม
อืม
ติดตามแล้วก็มอนิเตอร์อยู่เรื่อยๆถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
แล้วฝากครรภ์สมมติครั้งแรกที่รู้ตัวว่าตั้งท้องแล้วไปหาคุณหมอฝากครรภ์เลยต้องทำอะไรบ้างนอกเหนือจากที่คุณหมอ
อืม
อืม
ได้เกริ่นแล้วว่าซักประวัติใดๆอะไรแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเขาต้องทำอะไรอีกไหมหรือว่าต้องมีตรวจต้องมีฉีดยาต้องอะไรป่ะคะ
ผม อ่าก็หลักๆพอมาถึงเราซักประวัติแล้วเราตรวจร่างกายเรียบร้อยดูแลทุกอย่างปกติดีไม่มีปัญหาอะไรเราก็จะมีการตรวจเลือดนะ
ค่ะ
อ
ครับ
ค่ะ
การตรวจเลือดเนี่ยจุดประสงค์ของการตรวจเลือดคือเราจะพยายามหาความผิดปกติว่าอ่ามีความผิดปกติอะไรบ้างที่จะส่งผลร้ายต่อการตั้งครรภ์นะครับ
ืม
อืม
โดยทั่วๆไปเราก็จะตรวจดูพวกความเข้มข้นของเลือดนะ
อืม
ค่ะ
ครับตรวจในเรื่องของการติดเชื้อต่างๆซิฟิลิส
อืม
เอช ไอ วี ไวรัสตับอักเสบนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมรวมไปถึงพวกการตรวจคัดกรองโรคบางอย่างเช่นพาหะของโรคทาลัสซีเมีย
ค่ะ
ตรวจคัดกรองเรื่องของเบาหวาน
อืม
ขณะตั้งครรภ์
อ
ค่ะ
นะครับผมเพืราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจเจอเนี่ยเราตั้งแต่ครั้งแรกที่มาฝากครรภ์เนี่ยเรา
ม
ค่ะ
สามารถดูแลแล้วก็ให้การรักษา ไปได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อ๋อค่ะ
ครับผม
ก็อย่างที่บอกไงถ้าเกิดเรารู้เนิ่นๆแล้วเราฝากครรภ์เนิ่นๆสมมุติเกิดว่ามันมี ความผิดปกติใดๆอะไรเงี้ยจะได้แก้กันทันเวลา
อา
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
ผม
ค่ะ
ไหมคะ
ครับ
แล้วเวลาเราเหมือนไปฝากครรภ์อย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ท้องจนคลอดเนี่ยมันต้องฝากครรภ์กี่ครั้งอะคะคุณหมอ
อืมจริงๆโดยโดยทั่วไปโดยมาตรฐานนะครับถ้าตามหลักของการฝากครรภ์คุณภาพเนี่ยควรจะพบแพทย์อย่างน้อยสักห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ก็จะแยกไปตามอายุครรภ์นะครับเช่น
อืม
อืม
ค่ะ
ครั้งแรกควรจะมาตั้งแต่ก่อนสิบสองสัปดาห์หนึ่ง
อ
อืม
ครั้ง
ืม
ค่ะ
ครั้งที่สองก็อาจจะอยู่ในช่วงราวๆสิบแปดถึงยี่สิบสัปดาห์นะครับ
อืม
อืม
ครั้งที่สามก็อาจจะประมาณยี่สิบสัปดาห์ขึ้นไปจนถึงยี่สิบหกสัปดาห์
อืม ค่ะ
ครั้งที่สี่ก็ยี่สิบหกสัปดาห์จนถึงสามสิบสองสัปดาห์และหลังจากนั้นก็จะเป็นครั้งที่ห้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราตรวจเจออะไรที่ผิดปกติเช่นระหว่างฝากครรภ์เราพบว่า
อืม
ทารกเจริญเติบโตช้าหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่ผิดปกติ
อืม
การจำนวนครั้งในการมาฝากครรภ์มันก็จะมากขึ้นนัดมาติดตามอาการถี่มากขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
ก็สมมติว่าหมอเออเจอก็อยากจะแบบอ่ะงั้นเดี๋ยว
จริงอืม
เดือนหน้าแทนที่จะเป็นอีกสองเดือนบอกเดือนหน้าขอมาเจอกันอีกรอบ
อ่าใช่ครับ
อาเพราะว่าเกิดอาการผิดปกติแต่ดูว่าดีนะคะดีกว่าที่แบบไม่ฝากแล้วก็ไม่รู้เลยแล้วพอคลอดออกมามันก็มีปัญหากับครอบครัว
ใช่ แล้วมันก็จะเป็นปัญหาระยะยาวด้วยไงถูกไหมคะว่ามันจะแบบเอ๊ะแล้วยังไงล่ะเด็กคนนี้จะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังไง
อืม
แล้วเรื่องของการดูแลสุขภาพคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยจะต้องเข้มงวดขนาดไหนคะ
อืม ครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงระหว่างการตั้งครรภ์มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
เช่นอย่างบางคนมี โรคประจำตัวอยู่เดิม
ค่ะ
เป็นไทรอยด์หรือเป็นเบาหวานเป็นความดันอะไรอยู่
อืม
อืม
ค่ะ
เดิมอย่างเงี้ยบางทีการดูแลเนี่ยเราก็ต้องต้องดูแลละเอียดมากขึ้นเราอาจจะต้องส่งพบอายุรแพทย์เพื่อให้เขาช่วยในการ
อืม
ประเมินสุขภาพร่างกายหรือประเมินตัวโรคที่เขาเป็นอยู่อีกทีนึงว่าการตั้งครรภ์ครั้งนี้จะส่งผลกับโรคที่เขาเป็นอยู่มากน้อยขนาดไหน
อืม อ
อืม
มันก็ซับืซ้อนเหมือนกันเนาะ
ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพราะหนูก็เพิ่งผ่านมา หนูรู้สึกว่ามันแบบ ถ้าทำตามคุณหมอมันไม่ยากเลยค่ะ
อืม
ของหนูมีมีความซับซ้อนอะไรไหมคะ
ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนร่างกายแข็งแรงดีค่ะ
ก็โชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ยมันจะมีค่ะ
อา
สมุดที่ให้จดอะ
ค่ะ
มันบันทึกครรภ์อย่างเงี้ย
อืม ๆ
อันเนี้ยหนูมีแบบผิดพลาดบ้าง
ครับ
คือแบบไม่ได้จดบ้าง ไม่อะไรบ้าง อันนี้จำเป็นไหมคะคุณหมอ?
อืม
เออเป็นคำถามที่ดีต้องบันทึกตลอดไหมบางทีมันก็
ครับผม
อืม
ลืมอ่ะเนาะ
ใช่
อืม คือสมุดฝากครรภ์เนี่ยมันเหมือนเป็น เป็นคล้าย ๆ เป็นข้อมูลประจำตัวของผู้หญิงฝากครรภ์เลยนะครับผม เพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าค่อนข้างมีความสำคัญมากเลย เพราะว่า
อืม
อ่า ทุก ๆ ครั้งที่ ที่ ที่มาฝากครรภ์กันเนี่ย คุณหมอเขาก็จะจดบันทึกอย่างละเอียดว่า
ค่ะ อ
ในแต่ละครั้งที่มาเราตรวจร่างกายเจออะไรบ้างนะ
ืม
ค่ะ
ครับผม ขนาดหน้าท้องเป็นยังไงนะครับหัวใจเด็กเต้นอยู่ขนาดไหนแล้ว
อืม
ผลตรวจเลือดเป็นยังไง ทุกอย่างมันจะถูกบันทึกอยู่ในสมุดเล่มนั้น
ค่ะ
อืม
นะครับ ในส่วนของที่ เอ่อ คุณแม่ต้องบันทึกเอง เช่นการนับลูกดิ้น อะไรแบบเนี้ยนะครับ
อืมใช่
อ๋อ
มันก็ มันก็เป็นอันหนึ่งที่ ที่ทางแพทย์อาจจะต้องเปิดดูประเมินดูว่า ณ ตอนที่ไม่ได้มาเจอกันเนี่ย
คือ
ร่างกายเป็นยังไงบ้าง
คือมันสำคัญในแง่ที่ว่าเมื่อมาเจอคุณหมอสิ่งเหล่านี้มันจะมาประกอบกับสิ่งที่คุณหมอซักโดยละเอียด
อืม ใช่
อืม
และอันนี้ก็จะมาเสริม
ครับ
ค่ะ
ก็จะได้วินิจฉัยได้ละเอียดขึ้น
ใช่ครับแล้วก็
เนาะ
อืม
เหมือนมี มี มีข้อมูลเปรียบเทียบด้วยว่า อย่างครั้งที่แล้วน้ำหนักเท่านี้ มาครั้งนี้คุณแม่น้ำหนักขึ้นเท่านี้เอง ไม่เป็นไปตามเกณฑ์เลย อะไรแบบเนี้ย
อ่า
เราจะได้ เน้นเรื่องการทานอาหาร เน้นเรื่องของ อ่า โภชนาการเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
อืม
อะไรแบบเนี้ยครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแต่
ค่ะ
อืม
ว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่าแล้วต้องต้องเตรียมกันตัวกันยังไงประโยชน์ของการฝากครรภ์มีอะไรอีกสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาพูดคุยกับคุณหมอกันต่อนะคะแล้วก็น้องหนูเล็กจริงๆต้องอธิบายคุณผู้ชมก่อนเพราะเมื่อกี้อาจจะมีเสียงไม่แน่ใจว่าคุณผู้ชมได้ทันได้ยินหรือเปล่า
ค่ะ
ห้องข้างๆเราก็มีการทำคลอดกันนะคะ
ใช่อ๋อ
ตอน
ครับผม
เหรอคะ?
นี่เราอยู่ที่ชั้นเออเขาเรียกเขาเรียกว่าชั้นอะไรเนี่ยชั้นห้องคลอด
ใช่ครับ เป็น ฟลอร์ของห้องคลอด
แผนก
ฟลอร์ของห้องคลอดเลยชั้นสี่ที่โรงพยาบาล
เลย ครับผม
อ๋อ
รามาธิบดี สะดวกสบายห้อ่งเดี่ยวด้วยนะไม่ใช่ว่าบางทีเรานึกภาพ
ใช
อืม
เนี่ยว่าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยอาจจะต้องเป็นแบบห้องรวมห้อง
ครับผม
อืม
ใช่ไหมคะไม่ใช่นี่เขามีเฉพาะของเขา
ค่ะ และที่สำคัญบรรยากาศแบบเหมือนไม่น่ากลัวบรรยากาศก็คือแบบรู้สึกสบายใจ
ไม่นะ
รู้สึกอุ่นใจ
ใช่
ครับผม
อุ่นใจ
ได้ยินเสียงเพลงเปิดตลอดเวลาด้วย
มีเสียงเสียงเพลงเปิดคลอคลอเป็น
ครับ
ใช
ช่วงๆแล้วที่สำคัญก็คือห้องเฮิงเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยได้มาตรฐานเหมือนต่างประเทศทุก
่ สะอาด ค่ะ
ใช่ครับผม
อย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมาคลอดที่นี่ได้เลยโรงพยาบาลรามาธิบดีหมอไม่ต้องพูดถึงหมอเก่งทั้งนั้นแล้วเราก็มีเป็นทีมนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนักกว่านั้นคือพยาบาลคุณรู้ป่ะพยาบาลที่นี่เนี่ย
อืม ยังไงคะ?
มากประสบการณ์ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
โอ้โฮ
ใช่ครับ
แล้วที่นี่ใช่ไหมคะคุณหมออ่ะดิฉันพูดเรื่องจริงนะ
ใช่ครับผม
อา
ที่นี่เนี่ยเขาจะเจอเคสหนักๆเคสแบบโอ้โห ปราบเซียนทั้งนั้นเลยแต่เขาเอาอยู่อ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
นึกออกไหมเพราะว่ารามาธิบดีเราก็รู้อยู่แล้วว่าแบบหมอเก่งๆทั้งนั้นใช่
ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ใช่ครับ
ขึ้นชื่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นมาคลอดกันที่นี่
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
สะดวกสบายมาก
ครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเกิดสมมติอาจจะมีเสียงใครกรี๊ดนิดนึงหรืออะไรนิดนึงคือเรามีมีทั้งคลอดธรรมชาติแล้วก็ถ้าจะต้อง
อา <chuckles> ผ่าคลอด
มีเหตุที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยเราก็สามารถเข็นไปห้องผ่าตัดได้เลย
ครับผม ใช่ครับ
อื
อยู่ใกล้ ๆ กันเลย
ม
สะดวกมาก
สะดวกมากๆเลย
ครับ
อืมเมื่อกี้แอบคุยกันนอกรอบว่าน้องหนูเล็กมีภาวะอะไรนะคะระหว่างคลอดเอ้ยระหว่างท้อง
นะคะ ค่ะ คือ นั่งคุยกันแล้วนึกได้ เพราะว่าท้องคลอดมาสามปีแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
นึกได้ว่าตอนนั้นคือมีปัญหาเยอะมากค่ะ คือเรื่องท้องแล้ว เอ่อ เหมือนมีน้ำตาลเยอะเป็นเบาหวานนะคะ
อืม
แต่หนูไม่ได้เป็นมาก่อนถูกไหม
หนูไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แต่พอ พอท้องแก่ขึ้นแก่ขึ้นอ่ะ เป็นเบาหวาน
ครับก็เป็น
เบาหวาน
เป็นภาวะเสี่ยงอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์นะครับ
ค่ะอืม
อืม
อาจจะแตกต่างจากเบาหวานในกลุ่มที่คนอายุเยอะๆเขาเป็นกันนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพวกนี้โดยกลไกของเขาเนี่ยเขาเกิดมาจากฮอร์โมนบางอย่าง ฮอร์โมนของการตั้งครรภ์ที่ผิดปกติ
อ๋อ
มันก็เลยทำให้กระบวนการเผาผลาญน้ำตาลมันไม่ค่อยได้ดีอย่าง อย่าง อย่างที่คนตั้งครรภ์ปกติควรจะเป็นนะครับ
อ
ค่ะ
ก็เลยืต้องมีการติดตามอย่างที่คุณหนูเล็กได้ทำก็คือเจาะ
ม
เจาะเอง
น้ำตาลปลายนิ้วแล้วก็ควบคุมอาหารนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ ก็คือซึ่งหนูว่าเขาเรียกอะไรอะ
อืม
ที่หนูเป็นอะ
อืม
ค่ะ
ภาวะเป็นเบาหวานแบบเนี้ยหนูว่าคนเป็นเยอะนะคะ
เบา
เพราะตอนนั้นที่หนูท้องอยู่แล้วหนูโพสอะไรเงี้ย
ใช่
คนเป็นเยอะมาก เป็นเยอะมากค่ะ
จริง
แล้วก็ต้องมาเจาะแบบเนี้ยเยอะมาก แต่ทีเนี้ยพอหลังคลอดไปแล้วอะ เราก็เครียดอีกนะคะ ว่าแบบน้ำตาลมันยังเยอะไหม
โอ้จะเป็นยาวเออ
อา
ว่าจะเป็นเบาหวานยาวไหม ปรากฏว่ายังมีบ้างแต่พอลูกเริ่มโตขึ้นหายหมดเลยค่ะ
ครับ ครับผม
อ่ามันก็เป็นแค่ชั่วขณะเดียว
หายเลย
ใช่ครับก็
ไม่ได้ว่าจะลากยาวแต่ว่าดีที่หนูคุมควบคุมอาหารไงต้องเชื่อฟังคุณหมอ
อืม ใช่ ต้องเชื่อฟังค่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าไม่เชื่อฟังน่ะ คุณหมอบอกว่าเด็กสามารถกลายเป็นแบบโตในท้องอ่ะ ใช่ไหมคะ
อา
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นภาวะที่พอน้ำตาลในเลือดสูงๆก็ส่งไปที่ตัวลูกเยอะเด็กก็จะตัวใหญ่กว่าปกตินะครับผมเ
อืม ใช่
มันก็
ป็นเด็กอ้วนๆเด็กสมบูรณ์คนหนึ่งนะครับผม
อืมแต่จริงๆไม่ได้สมบูรณ์แบบว่าอย่างคุณภาพใช่ไหมคะสมบูรณ์เพราะว่าแม่
ครับผม
เพราะว่าแม่น้ำ
เป็นเบาหวาน
ใช่ครับ
น้ำตาลสูงอ่ะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวัง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราใกล้ชิดคุณหมอฝากครรภ์แต่เนิ่นๆคุณหมอก็จะคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ใช่
คราวนี้เนี่ยพูดถึงการเตรียมตัวสำหรับคนที่เอาละรู้ตัวแล้วว่าตั้งครรภ์
ครับ
อืม
เราจะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อที่จะไปฝากครรภ์
ครับ โอ้จริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากเลยครับ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
อืม
ผมหนึ่งคือเราคิดก่อนว่า เอ๊ะ เรามีคำถามอะไรที่เราอยากจะมาถามคุณหมอบ้าง
เออจริง
นะจดไว้ก่อนบางทีเข้ามาในห้องแล้วลืมนะ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็มันก็อาจจะแบบ เอ่อ ลืมถามไปแล้วก็จะขาดข้อมูลตรงจุดนี้ไป ผมว่าก็เตรียมก่อนว่า
อืม
เออ เรามีคำถามอะไรสงสัยอยากจะถามคุณหมอบ้าง แล้วก็ลองคิดย้อนกลับไปดูว่าในช่วงที่เราตรวจเจอว่าเราตั้งครรภ์หรือว่าก่อนที่จะมาฝากครรภ์ในแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เรามีอาการอะไรผิดปกติบ้าง
อ
อื
นะฮะ เ
ืม
ม
พราะว่าหลักๆเวลาที่มาตรวจในแต่ละครั้งแพทย์ก็จะถามว่าโอเคในช่วงระยะเวลาที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยมีอาการอะไรผิดปกติบ้าง
ค่ะ
มีปวดท้องหรือเปล่ามีเลือดออกผิดปกติไหมนะครับ
อืม
ถ้ามีอาการอะไรผิดปกติก็จดไว้นะครับผมแล้วก็
ค่ะ
อืม
มีข้อสงสัยก็ถามกันตอนวันที่มาฝากครรภ์
สำคัญเลยคือมีอะไรปั๊บเนี่ยไม่ต้องตื่นตระหนกแต่ต้องบอกทุกเรื่อง
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะมีมีมีเกี่ยวกับการวินิจฉัยของคุณหมอด้วยถูกไหมคะมันจะมาประกอบกันเพราะฉะนั้นมี
ใช่ครับผม
อืม
อะไรก็คอยมาเล่าให้คุณหมอฟัง
ใช่ครับผม
บางคนอาจจะแบบอาย บางคนอาจจะแบบเก็บเอาไว้ไม่กล้าบอกเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
หนูว่าต้องบอกนะ เพราะพอบอกปุ๊บเนี่ย มันมีประโยชน์กับเราและลูกมากเลยค่ะ
จริง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
โอ้สำคัญมาก
แล้วแล้วคุณหมอแบบ คุณหมอก็หลายท่านใจดีมากเลยนะคะ ก็จะแนะนำเราว่า แนะนำสามีด้วย
เออ
ว่าให้เข้าใจกับภรรยาด้วยนะคะ
อืม
น่ารักเนาะเอาอันนี้สำคัญนะเป็นกำลังใจเลยนะ
ใช่ค่ะ สำคัญเลย เพราะว่าบางคู่เนี่ย เวลาท้องเนี่ย เอ่อ อาจจะแบบมีฮอร์โมนสวิงอย่างเงี้ย
ค่ะ
สามีไม่เข้าใจนะคะ แต่พอมาคุยกับคุณหมออ่ะ
อืม
ครับ
คุณหมอก็แนะนำให้อะจนสามีเข้าใจอะไรเงี้ยค่ะ
มันมีไหมคุณหมอว่าแบบในระหว่างที่ตั้งครรภ์เนี่ยอยู่ๆอารมณ์เหวี่ยงเป็นขี้หงุดหงิดอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
อืม ผมว่าอาจจะไม่ได้ถึงกับเหวี่ยงหรือว่าขี้หงุดหงิด
อืม
แต่มันจะเป็นความยิ่งอายุครรภ์มากขึ้นนะครับ ทุกคนที่ตั้งท้องเนี่ยความสุขสบายในการใช้ชีวิตน่ะน้อยลงอยู่แล้ว
เออมันก็อาจจะอุ้ยอ้ายไป
อืม
อ่า อาจ
นะ
ค่ะ
จะมีความเดินช้าปวดหลัง
ค่ะ
ปวดท้อง หรือว่ามี
อืม
รู้สึกเหนื่อยง่าย นอนหลับอาจจะไม่เต็มอิ่มมีตื่นมากลางคืนบ้าง
ค่ะ
บางทีถ้าอยู่ด้วยกันกับแฟน
อืม
แฟนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ
ค่ะ
ทำไมเดินช้าจังเลย หรือ เอ๊ะทำไมถึงปวดหลังบ่อยๆ
อืม
อะไรแบบนี้ครับถ้า
อืมเดี๋ยวติดป้ายไว้ว่าฉันท้องอ
<chuckles>
<laughs>
ยู่
เราควรแนะนำกับสามียังไงดีคะคุณหมอ
คือจริงๆต้องเวลามาฝากครรภ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าได้มาด้วยกันเนี่ย เขาก็จะเข้าใจ เพราะว่าเราก็จะพยายามอธิบายว่าสิ่งที่เราจะเจอในอีกเดือนนึงถัดไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ อ่
อืม
เช่น เอ้ยอีกช่วงนี้เดี๋ยวท้องจะเริ่มใหญ่แล้วนะ
า
อืม
เวลานอนนอนหงายอาจจะ
อึดอัดเออ
เหนื่อยหน่อยนึงนะ อึดอัดหน่อยนึง ขาอาจจะบวมมากขึ้นหน่อยนึงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ข้อมูลตรงจุดนี้ทั้งทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเรา
ค่ะ
อืม
ก็จะโอเคเข้าใจกัน แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปมีปัญหาอะไรกันอยู่ที่บ้าน
อืม อืมก็เหมือนที่คุณหมอบอกว่าจำเป็นมากที่สามีและภรรยาต้องมาคู่กัน
ครับผม อืม
จะได้รู้
ใช่ จริงสำคัญเลย
ใช่ค่ะ
จำได้เลยว่าตอนที่เดือนสุดเดือนเดือนสุดท้ายเดือนที่ก่อนก่อนจะคลอดแล้วอะปัสสาวะบ่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมครับ
อืม
ลุกขึ้นปัสสาวะเดี๋ยวเดี๋ยวลุกขึ้นปัสสาวะแล้วนอนนอนก็จะต้องแบบนึกออกไหมจะย้ายข้างทีก็โอ้โหมันอุ้ยอ้ายไปหมดอะ
ครับผม
ค่ะ
เออสามีก็ถามอะไรเนี่ยทำไมจะอ่ะเปิด
หนู
<chuckles>
ไฟอีกแล้วลูกเปิดไฟห้องน้ำอีกแล้วเปิดไฟห้องน้ำ
<chuckles> แต่หนูอ่ะ หนู หนูไม่ได้ฉี่บ่อยขนาดนั้น แต่หนูอ่ะที่มันหนักมากก็คืออาการแพ้
โอ้แพ้นี่
อืมครับ
พี่คะคือหนูแพ้ถึงขั้นกับแบบไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำไม่อาบน้ำเลยมันเหม็นไปหมดเลย
ทรมาน
อืม
น้ำหนูไม่อาบสี่เดือนอ่ะ
อืม
อืมครับ
ใช่ค่ะแพ้หนักมาก
สี่เดือนเลยเหรอโม้แล้วเนี่ย
สี่เดือน จริงเลยค่ะ นอนจนตรงนั้นอ่ะนอน
จริงหรือเปล่า
ครับ
จนจนที่นอนแบบว่ามันเป็นบุ๋มเลยอ่ะสี่เดือนเต็มที่หนูนอนอย่างเดียว
อืม
เหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้ทำยังไงคะคุณหมอเวลาเขาแพ้หนักๆเนี่ย
คืออาการแพ้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเราเราเราไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่ละคนมีมีความแพ้ได้มากได้น้อยไม่เหมือน
ค่ะ
ค่ะ
กันมันเป็นกลไกของการตั้งครรภ์โดยทั่วไป
อืม
อืม
ปกติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่สิ่งผิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนอาการแพ้ก็จะไม่เหมือนกันความรุนแรงก็จะไม่เท่ากันนะ
ค่ะ
แต่สามีหนูจะบอกว่าเวอร์มึงอะ
ครับ
อืม
เวอร์เชื่อไหมคะ พอไปหาคุณหมอปุ๊บเนี่ย คุณหมอบอกว่าเขาไม่ได้เวอร์นะคะ อาการแบบนี้มัน
อืม
อืม
สามารถเป็นได้
อืม
ซึ่ง หนูอะนอนอยู่บ้านอาทิตย์หนึ่งไปโรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งเป็นอย่างเงี้ยสี่
ครับ
มัน
เดือนนะคะ
มันทรมาน
ทรมานนะ
มันมันไม่ได้กินข้าวมันกินไม่ได้เลยอะ
ครับ
แรงไม่มีอีก
ใช่
อืม
โอ้
นอนโรงพยาบาลกับนอนบ้านเท่าเท่ากันเลยอะ
โหน่าสงสารเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ อืม
แต่อยากถามคุณหมอเลยค่ะคืออยากรู้เลยว่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจถึงประโยชน์ของการฝากครรภ์ลองอยากถามคุณหมอว่าประโยชน์ของการฝากครรภ์มันมันดียังไง
อืม
อืม
ผมว่าสุขภาพของมารดากับทารกในครรภ์เนี่ยสำคัญมากนะครับผม
ค่ะ
การที่เราจะคลอดออกมาโดยที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเลย ทั้ง แล้วก็ปลอดภัยทั้งตัวคุณแม่แล้วก็เด็กเนี่ยนะครับผม การฝากครรภ์เนี่ยตรงนี้จะได้ประโยชน์มากเลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตรวจเจอว่าคนนี้มีความเสี่ยงมีภาวะแทรกซ้อนอะไรเกิดขึ้นเรารีบจัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม ค่ะ
อืม
กระบวนการคลอด กระบวนการหลังคลอดมันก็จะเป็นไปตาม หมายถึงว่ามันก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ผม เพราะฉะนั้นมันก็จะได้การคลอดมันก็จะได้เป็นประสบการณ์ที่ดี
อืม
ของทุกๆคนอย่างที่ทุกคนหวังเอาไว้นะครับ
ค่ะ
เออคุณหมอพูดดีเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญมากเนื่องจากว่าทุกคนก็จะได้มีความรู้สึกที่ดีแหละมัน
ผม
ค่ะ
เป็นประสบการณ์ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เลยอย่างที่คุณหมอได้แจ้งไว้แล้วนะคะ การฝากครรภ์นั้นสำคัญมากๆแล้วยิ่งฝากครรภ์คุณภาพยิ่งเรารู้ตัวเร็วรู้ตัวเนิ่นเท่าไหร่นะคะก็รีบมาฝากครรภ์กับคุณหมอแล้วคุณหมอก็จะได้คอยติดตามดูทั้งแม่และลูกในท้องให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงจนกระทั่งวันคลอดแล้วก็คลอดมาอย่างมีความสุขและได้ประสบการณ์ที่ดีทั้งครอบครัววันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์วีรพัฒน์สมชิดค่ะสาขาวิชาเวชศาสตร์มารดาและทารกปริกำเนิดภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยามากๆแล้วก็ขอขอบคุณน้องหนูเล็กนะคะภัทรวดีปิ่นทองมากๆค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่
ับ ขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
หมดเวลาแล้วนะคะกลับมาพบกับเราได้ใหม่กับรายการ The Victory Mom นะคะแล้วมาดูกันว่า อี พี หน้าเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ